คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
น้องแนนสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทำไมอยู่ไฮอยู่สวนอยู่นาอยู่ทง
จ้า
บรรยากาศร่มเย็น
แมนหาบรรยากาศ
อยู่ข้างหลังก็สาน้ำไงเนาะ
จ้า
อยากกินปลาก็แหว่านเอาเลย
แมนค่ะ
อยู่ทงอยู่ทา แบบสบายใจเลยเนาะ
แมน
สบายใจงวดที่ผ่านมา
ตายงวดเดียว
ฮะ
รุด
หลุดงวดเดียว
หนึ่งงวด
เอาเลขวิ่งบ่หลุดแม่นเด้อ
เลขวิ่งเขาอยู่หลักเก้าบน
หลักเก้าให้วิ่งเก้าเนาะ
แมน แมนค่ะ
วิ่งเก้าบนนะครับ
งวดนี้ก็ วิ่งเก้าบนอีก
เอา เก้าสิมาขยันครับแต่เก้า
เอาโต๊ะกระดาษลูกวิ่งมา
เก่ายังมีอีก
ฮะ
ให้เนี่ยกระดาษ
ใส่ก่อน
เดี๋ยวเขียนตัววิ่ง
เขียนตัววิ่งก่อนเขียนแน่หน่อยก็ได้ตัวได้ปะ
แมน จ้ะบอกคนละแผ่น
เขียนคนละแผ่นนะเนาะ
จ้ะโอเค
บ
บน
นกับล่างเนาะ
จ้ะตัววิ่งก่อนเนาะ
ฟันธงเลยเนาะ
วิ่ง
งวดที่แล้วเขาวิ่งบนเนาะ
บน จ้ะ
เขาวิ่งบนเขาวิ่งบนเก้า
วิ่งบน
วิ่งบนวิ่งล่าง เด่น
เก้า
เอา
เด่นเก่าอีก
นี่
เก้าจะไหนมาขยันอะไรเก้าเนี่ย
ล่าง สี่
ฮะ
สี่
เอา
โอ้โหล้มพี่น้อง
ล้ม
อาจจะเสียงดังเด้อนะครับ
อยู่กับธรรมชาติ
อยู่กับธรรมชาติธรรมชาติบรรยากาศบรรยากาศร่มเย็น
จ้ะ เอาเลยเนาะคำนวณสูตร
นะครับสูตรของน้องแนน หลุดสามงวดเผาทิมแล้วเนาะนั่นบ่
แมน
ถ้าหลุดติดต่อสามงวดเนี่ยเผาทิมอีกบ่
ห้า แมนเก้า
<laughs> คิดสูตรใหม่อีก
สาม หก เจ็ด แปด เก้า 10 0 1 2 3 4 4 5 6 7 8
ลมไวๆแล้วพี่น้องเอ้ย ลมแรงลมแห้งแล้วบัดทีนี้
4 5 9หางเดียวเด้อหัวนี่
ฮะ
หางเดียว
ไม่ได้ให้หางสองหางสามหางเลยเด้ นี่ที่เด็ดเจาะเลยเด้เนี่ย
เอา
เลขเจาะเลยเด้เนี่ย
ที่เดียวเลย
เด็กเจาะเลย
เจาะเล่นบ่
แมนเลขเจาะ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 
เลขเจาะน้องแนน
เอามา
เสียงก็อาจจะดังนะครับเสียงลมเด้อพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวมันล้มดีครับผมจะทาง
เสียงดังเบื้อ
ลมแรงยังวะ
ลมแรง
แมน ลมฝนทิ้งช่วง
ตัวเดียวเอาใส่โซ่เบิ้ง
อ้าว ตัวเดียว มักบ่มักบ่หูเด้ออันนี้เป็นแนวทางให้พี่น้องเบิ่งว่าข่อยให้หางเดียวเด้
ตัวใหญ่ๆเลยบ่
ครับ ยื่นไหมนิดนึง นั่นนะครับพี่น้อง4 5 9
ใช่แล้ว
ตัวเดียวหางเดียวเม็ดเดียว
ใช่แล้ว
เอาลงอีกนิดนึงเอาเนี่ยเอาลงต่ำ
โอเค อืม
นั่นแหละ
โอเค หยอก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 มันเบอร์เดียว
459นะครับผม
หางเดียว
เอานี่แต้มนิดนึงเนี่ยแต้มนิดนึงนะสีแดงนี่พี่น้องซิบ่เห็น แต้
อืม
มรอบเนี่ย นั่นแหละ ตัวเดียวหางเดียวเม็ดเดียว459นะครับ459นะครับเด้อ
เลขเก้ามาทุกงวด
งวดนี้คิดว่าเก้าสิมาอีกบ่
เก้าบน
เก้าบน
เก้าบนอีก
แม่
เอา
เป็นเก้าบนเด้อ
วิ่งเก้าบนเอาจับ โอ้ยลมแห้งครับพี่น้องเลย
ล้มล้มล้ม
เอาลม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 
ล้มแรงล้มแรง
เอานี่จดไปก่อน บนชุดเดียวหางเดียวเลยเนาะ
จ้า
ครับ ไม่มีเพิ่มเติม
ไม่มีแล้ว
สามตัวตัดเล่นเอาเอง
ฟันธงเลยค่ะ
ตัด 45
ใช่แล้ว ตัดหน้าตัดหลังไปเลย
ตัด45 49 59
แมน แมน
แค่นี้นะครับสำหรับบนเม็ดเดียว บนวิ่ง9จับคู่3ตัว
4 5 9
4 5 9 2ตัวตัดเล่นเอานะครับ
โอเค อืม
เดี๋ยวมาลุ้น 2ตัวล่างกันเนาะ
ต่อไปสองตัวล่าง
เดี๋ยวมาลุ้น2ตัวล่างกันนะครับ
หยุดแห่ง สีแดง
2ตัวล่างนะครับ
5
เดี๋ยวมาลุ้นว่าจะเป็นตัวไหนกัน
8 9
คำนวณกันให้กันสดๆเลย
4 5
ชด
6 7
นี่
ถอยไปหนึ่ง 4 4 4 3มีสองหางล่าง
ฮะ
ล่างมีสองหาง
ล่างมีสองหาง
หางไม่สองหาง
เอาคำนวณกันสดๆเอาเขียนตัวใหญ่ๆมาที่นี่
14 เอา
อ้าวเขียนตัวใหญ่ๆเลย ตัวใหญ่ๆเลยนะครับ
ล่าง
ล่างวิ่ง4
วิ่งสี่มาแรง
จับคู่
1 4 4 3
เอาปากกาแดงแต้มให้เนี่ย
มีแค่นี้
พี่น้องเขาสิเห็น
จับไว้ให้เนี่ย
มา
โอเคยุทธงยุทธาช่วงนี้ บรรยากาศอยู่ทุ่งนาเหมือนเดิม
เอาพี่น้อง ไม่ต้องหลายชุดหลายหาง
นี่
ถือก็ถูกนะครับ
จบแล้ว
นี่
จบแล้วเด้อแค่นี้
จบแล้ว
จบแล้วเนาะ
14กับ43
ล่าง1 4
4 3
4 3 วิ่ง 4
มีสองหางชนิดบ่ครับ
แม่นค่ะ
จุดนี้จุดเน้นจุดเดียวเลย
ไอ้น้องแนนกะสิโชว์นิดนึงเนาะวันนี้กะซื้อแค่ลอตเตอรี่ ชุดเดียว แล้วก็ไม่ได้ซื้อเพิ่มอีก
อันนี้
ซื้อไว้แล้ว
แม่นเลยซื้อไว้แล้ว
คือ สูตรเพิ่นคำนวณนะครับเด้อนี่อันนี้คือสูตรคำนวณ อ๋อลม สูตรคำนวณน้องแนนสูตรบน อันนี้คือสูตรบน ใช้สูตรล่าง
ดูล่าง
นี่สูตรล่าง
ว่าลอตเตอรี่ข่อยเสียเด้อ
ให้เบิ่งนะครับนี่อันนี้คือสูตรล่าง คำนวณให้คำนวณแบบชดๆเลย
แม่ลอตเตอรี่ข่อย
นะครับคำนวณแบบชดๆ
หายไป เออน้อง
เอาซื้อแล้วหายเตี่ย
เออเกือบแล้วคนเอ้ย
นี่
ใส่
มาเด้
มาเด้อมาเด้อครับ12
อ
ล้าน12 ล้านนะครับซื้อไว้แล้ว
อืม
811
811459
อืม
อ้าว12 ล้านนะครับ
นี่แหละที่หาเกานี้ซื้อโชว์เลยได้อเนี่ยตัวเฮ็ดที่ลงนี่ได้
ฮะ ได้
แล้ว
แล้วซื้อไว้แล้ว
ซื้อแล้ว เป็นแนวทาง
แนวทาง สำหรับเอ้าประธานโซ่ตัวนั้นตัวไหนแม่
อ้าวอันนี้ก็สองตัว
โซ่ สองตัวล่าง
ตัว
ล่าง
ไปจัดไปนะครับ ล่างเอ้าเอาบนไปคู่กันมาที่นี่
คู่กัน
ชึบ
นั่นนะจึ๊บนะครับพี่น้อง จัดหนักจัดเต็ม
นี่ เอาแคบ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 
รีบแคปเลยนะครับ แคป1แคป2แคป3หมดเวลา
โอเค
นะครับผม12 ล้านนะบอลน้องแนนงวดนี้
แมนเอาสนีพอ
เอาซ้ำนี่เนาะ
จ้า
ก็ต้องหลาย
ใช่แล้ว
12 ล้านเพราะเฮ็ดรีสอร์ทดื้อ
เอาละอยู่เฮ็ดรีสอร์ทพอเมื่อย
12 ล้านเนาะ
เอาแค่นอนเบิ่งปลาเล่นก็พอละ
เอาพอได้นอนหลินมันบ่
จ้า
โอเคครับผม ก็เป็นเพียงแค่แนวทางแค่นั้นเนาะ
จ้า
นะครับผิดถูก ก็อย่าว่ากันเด้อ FC นะครับเฮ็ดขึ้นมาเพื่อ
เป็นแนวทาง
เป็นแนวทางแค่นั้นนะครับมักชอบจะค่อยไป หาหยิบจากกองสลากกินแบ่งนะครับ ทำขึ้นเพื่อสนับสนุนสลากกินแบ่งเท่านั้นเนาะน้องแนน
จ้า
459
ใช่แล้ว
14
ค่ะ
43
ค่ะ
จัดหนัก จัดเต็ม เฮงเฮงปังปังนะครับเอาขอบคุณน้องแนนมากครับผม
ค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ับสวัสดีครับ